ครับ สวัสดีครับ วันนี้บังบี Risara Channel นะครับ พารถคู่ใจมาเพิ่มความแรงนะครับ ที่ อี ซี ยู Shop นะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวผมพาไปชมครับ นี่นะครับ พารถคู่ใจมาเติมความแรงนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ที่บริษัท อี ซี ยู Shop นะครับ อยู่ที่บางพลีนะครับเพื่อนๆเติมความแรงนิดนึงครับ เสียบกล่อง UltraBOOST นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นที่บริษัทนะครับเพื่อนๆ อี ซี ยู Shop นะครับ ครับ ที่นี่ก็จะเป็นอาณาจักร อี ซี ยู Shop นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีรถหลากหลายนะครับ มาไปเดี๋ยวเราไปรอชมดีกว่านะครับ ว่ารถบังบีจะจูนแล้วออกมาแรงได้ขนาดไหนนะครับ แรงไร้ควันนะครับเพื่อนๆ รอครับอยู่ในระหว่างรอนะครับ รอการติดตั้งอ่าตรงนู้นก็จะเป็นห้องพักลูกค้าของทาง อี ซี ยู Shop นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ อี ซี ยู Shop นะครับเพื่อนๆ
แต่ไม่กลัวเพราะว่าลูกค้า เรากลัวลูกค้าลูกค้ามันไม่ชินเพราะว่ามันต้องไปใช้เมนูอืม
นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่บางบีจะเสียบนะครับ นี่ตรงรุ่นนะครับ ประกันไม่ขาดนะครับของ Isuzu นะครับ ประกันเราจะไม่ขาดนะครับเริ่มแล้วนะครับเพื่อนๆ เติมหน่อยอร่อยแน่ครับ แรงไร้ควัน อี ซี ยู Shop เรานะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประกัน Isuzu ไม่ขาดแน่นอนนะครับเพื่อนๆ
หน้าไปข้างหลังไงมันก็เลยไม่รู้ว่า
เริ่มแล้วนะครับเพื่อนๆ ปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมด ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับเพื่อนๆอีกแป๊บเดียวครับจะได้รู้แล้วว่า แรงขึ้นประหยัดขึ้นเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ up step นิดนึงนะครับเพื่อนๆกับรถคู่ใจเรา เพิ่มเติม ให้ขับดีขึ้นนะครับเพื่อนๆ เริ่มแล้วนะครับเพื่อนๆหัวใจ กล่องหัวใจครับ นี่นะครับเพื่อนๆหัวใจหลัก ของความแรงนะครับ เริ่มแล้วนะครับเพื่อนๆเพิ่มเติม ความแรงนะครับมาตอนนี้พี่เขากำลังปรับจูนอยู่นะครับเพื่อนๆ ไปแล้วนะครับเพื่อนๆเราออกไปเทสกันแล้วนะครับ พวกพี่ๆจาก อี ซี ยู Shop ก็ได้ เพิ่มเติมความแรงให้พวกเราแล้ว ดึงได้เรื่องเลยครับเพื่อนๆ แรงขึ้นประหยัดขึ้นแน่นอนนะครับเพื่อนๆ
พอดีเลย อ๋อพี่เปลี่ยนท่อมาแล้ว
ดึงหลังติดเบาะเลยครับเพื่อนๆแรงไร้ควันนะครับ ของจริงนะครับเพื่อนๆไม่ดีจริงบางบีไม่มาจากระยองแน่นอนครับ เชื่อมืออยู่ที่เดียวเลยครับสำนักนี้ อี ซี ยู Shop ตั้งแต่สมัยบางบีวัยรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆ เล่นกันตั้งแต่ยุค Common Rail ยุคแรกเลย อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคครับได้ออกไปลองแล้วเมื่อกี้ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆบังบีได้เอารถเข้ามาเสียบกล่อง อี ซี ยู Shop นะครับที่บริษัท อี ซี ยู Shop นะครับ ก็จูนปรับแต่งเรียบร้อยยังไงวันนี้ต้องขอตัวกลับระยองก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บังบีด้วยนะครับช่อง Risara Channel นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ